สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามา ชมตัวราคา 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,200 จะส่งให้ฟรีกับเงินปลายทางรวมส่งให้แล้วนะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกนะครับมี safe นะครับตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลงช่วยนะครับก็จะมี safe นะครับระบบไกเป็นสแตนเลสนะครับระบบไก มีการรับประกันให้ตลอดชีพนะครับตัวนี้สิบล้อมีปัญหาตัวไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับถอดน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ ห้ามไปรื้อกลไกภายในนะครับ ถ้ารื้อกลไกภายในมาผมไม่รับประกันนะครับ ถ้าถอดน็อต3ตัวส่งกลับมา โดยที่ไกมันสภาพเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะดูแลให้นะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ แต่ว่าค่าส่งก็ต้องออกเองนะครับ อุปกรณ์ที่ให้ไปก็จะมี ลูกดอกให้1ลูกนะครับ ยาง1ชุด ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมใช้เองมันเก่าแล้วนะครับ ที่ให้ไปก็จะเป็นตัวใหม่นะครับปีกข้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้เองเหมือนกันมันเก่าแล้วครับ รางเป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางก็จะมีรูตรงนี้นะครับ รับสาย PE นะครับ สาย PE ที่อยู่ในท่อจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ฝังตัวตลอดแนวนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันก็จะคลายตัวตามลูกดอกไปข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนลงมาพันกับปีกหรือว่าหย่อนดีดขึ้นไปพันกับยางนะครับ เพราะว่ามันล็อกอยู่ในรางตลอดนะครับตัวสาย PE นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ ใครที่สนใจไม่ต้องแอดไปทางไลน์นะครับ ติดต่อได้แค่ 2 ช่องทางนะครับ ถ้าอยากโทรมาสั่งก็โทรมาเลยนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็บอก รุ่นบอกราคามานะครับ โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาสั่งทางโทรศัพท์ได้เลยหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกจะโทรก็แชทมาทางเฟซก็ได้นะครับนี่ครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ อย่าแอดไปทางไลน์นะครับไลน์มันเต็มผมบอกหลายครั้งนะบอกทุกครั้งนะครับ ก็ยังมีคนพยายามแอดไปอยู่นะครับ ติดต่อได้แค่ 2 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทดสอบความแม่นยำของเจ้าตัว 2002 เป็นงานไม้ประดู่นะครับตัวนี้ งานไม้ประดู่ประกบคู่ราง K1 นะครับไกของ Easy Lock ครับไปชมครับ มาดูการทดสอบความแม่นยำนะครับ ผมจะเล็งใส่ตรงตูดกระป๋องนะครับ ตรงกลางๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะบังคับให้มันอยู่กลางๆนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะโดนยังไงนะครับ เนี่ยครับผมทำให้มันบุบไว้นะครับ ส่วนที่บุบเนี่ยส่วนที่รูฝาเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้รู้นะครับ เวลาเรายิงซ้อมมือนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเรายิงโดนตรงไหนนะครับอ่ะ สัก10 กว่าก้าวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ยิงปลาก็ ยิงประมาณนี้แหละครับ ยิงไกลกว่านี้ก็ยิงยากครับ ให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ ปลายราง K1 จะเป็นแบบนี้นะครับ สาย PE เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในรูครับเห็นไหมครับ นี่ครับเข้าไปอยู่ในรูใต้ร่องลูกดอกลูกดอกอยู่ข้างบนนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยเวลาเรายิงมันจะไม่ดีดกลับมานะครับ มันจะไม่พันกับยางกับปีกนะครับอ่ะ ลองไปดูเลย ไม่รู้ว่าโดนยังไงนะครับ ด้วยความที่กระป๋องมันเบานะครับ ดู มันยังพยายามจะทะลุอยู่นะครับ นะครับ พับเข้าไปเลยนะครับ โดนกลางพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะถอดลูกดอกมาก่อน เราจะลอง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะพับเข้าไปเลยนะครับ เราจะพยายามดึงกระป๋องให้ดู ประมาณนี้ครับ รูเนี่ย รูอยู่ฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างแบบนี้ ผมตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ เล็งใส่กลางๆนะครับ ขึ้นมาประมาณไม่ถึง เนี่ยครับ ประมาณ 1 เซนนะครับ จากตรงกลางขึ้นมานะครับ ยังขึ้นนะครับ นี่ครับ ผมเล็งจี้ตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ความแม่นยำตัวนี้นะครับ 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ 2,200 รวมส่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ 2,200 งานไม้ประดู่ กำคอไม้ประดู่ทรงใหม่นะครับ ตัวนี้ฝากกันไปด้วยครับ สวัสดีครับ